สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ แล้ววันนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปต้อนรับนะเจ้านาย <laughs> ต้อนรับเจ้านายมาจากต่างประเทศนะคะกำลังแต่งตัวดูสาวสวยเดินสำรวจแล้วกำลังแต่งตัวสวยนะคะ ไปออกไปรับนะเจ้านายมานะจากต่างประเทศนะคะสี่โมงครึ่งนะ ตอนนี้สี่โมงสิบนาทีแล้วนะ เดี๋ยวเดินสำรวจกันก่อนนะ ทางนู้นก็แต่งแต่งแต่งหล่อก่อน ทางนู้นก็แต่งหล่อ ทางนี้ก็โบอันเดียวนะ ไปได้เลย <laughs> ไม่ได้เอาชุดสวยมานะ ไม่ได้เอาชุดสวยมา พอดีรถเต็มนะ เอามาไม่ไม่ไม่หมดนะคะ นี่ไปดูสาวสวยกันของเรานะ เดินสำรวจพื้นที่ เดินสำรวจกินหญ้ารอก่อนนะนะ เดินสำรวจกินหญ้ารอก่อน เตรียมกล้วยไปด้วยนะแม่ควานเดินไปใกล้ๆเขาก็จะเดินนะ นี่สวยๆเลยนะ โบชมพูนะ ประเดิมด้วยโบสีชมพูนะ สวยๆ สวยงามมากเล็มหญ้ากินอยู่นะคะ ระหว่างรอเวลานะ ก็เดินออกไปนิดเดียวนะ นิดเดียว ไม่กี่ก้าวก็ถึงต้องเรียกไว้นะ ไม่งั้นกลัวไปหักต้นไม้เขา ก็ปลูกหลายปีแล้ว <laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ นี่สาวสวยของเรา อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย อาบน้ำมาแล้ว แต่งตัวใส่โบว์สวยๆ นี่เล็มหญ้ากิน ถ้าเกิดว่าช่วงฝนเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเยอะอยู่นะหญ้าแถวนี้ น่าจะเยอะเลยแหละ นี่ก็ช่วงเขาตัดออกแล้วก็โดนโดนฝนด้วยนะ ก็เลยแบบยังเขียวๆอยู่ เตรียมตัว เตรียมตัวกันละนะคะ รอ <laughs> ตุใส่ยิงหอยบกาเลย <laughs> ใส่ยิงหอยบกาเลยหุ่นยนต์หุ่นอื่น <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ นี่ตอนเย็นๆนะ สี่โมงกว่าๆ สี่โมงสิบกว่านาทีละ แดดก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วล่ะนะคะ เข็มยานี่ก็ พื้นที่สถานที่ นะ ก็เดินไปบ้านหลังนู้น ก็เสร็จ ก็ถึง เดินไปบ้านหลังนู้น ถอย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 ระวังเหยียบท่อเขา
น้องจ๋าไม่ได้
กลัวเหยียบท่อกลัวเหยียบท่อเดี๋ยวท่อแตก มา ไปหาพ่อก่อนไปหาพ่อก่อนอ่ะแวบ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 เห็นถุงแล้วถุงเซเว่นถุงเทเว่น <laughs> รู้นะคิดอะไรอยู่นะ รู้นะคิดอะไรอยู่นะถุงเซเว่นนั้นมีอะไรเนาะ ถุงเหลืองถุงเออถุงถุงสีสีส้มสีส้ม นี่ มีกล้วยไม่ได้นะรอก่อนรอก่อนยังไงก็ได้กินเหมือนเดิมมาละ
ลองดูอะไร
นะ ของหนูละ ยังไงก็ได้กินคือเก่า น่ารักหนู เต็มยาก่อน
หมด
นะรอเวลาถอยเลย
หมด มานี่
ถอยเลย
มานี่มา มานี่มา
ถอยเลย
มาเวียนะ
ถอย
เวียนะ มา เวียนะตาย
เตรียมกล้วยไปด้วยนะเตรียมกล้วยเวลากลัวเขาอยากอยากป้อนเนาะ อ่า
ดูกินใกล้ใกล้ใกล้ก็เออกล้วยอย่างนี้
อืม กล้วยขยับมานี่ก่อน กล้วยขยับมาหาพ่อควานก่อน มา มาถามกล้วย รู้นะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ รู้นะ ซ่อนไว้ข้างหลัง ถ้า ถ้าจะกินก็ต้องข้ามพ่อควานมา ดูดูทำดู นี่กล้วยซ่อนไว้ข้างหลัง ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า ได้ยินเสียงอะไร
นะเวียนะ
น่ารักที่สุดเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ้อมอ้อมพ่อควานอ้อมอ้อม อ้อมพ่อควานอ้อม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  อ้อมและอ้อมและ ดูตาเลยจ้องตลอดนะตาเนี่ย ตาเนี่ยจ้องตลอดนะนั่น จ้องตลอดเลย นี่ ดูนะว่าคิดอะไรน่ะ พยายาม พยายามเดินอ้อมพ่อควานเพื่อที่จะไปเอากล้วยในถุง เดี๋ยวก็ได้กินรอก่อนแป๊บหนึ่งใกล้ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาแล้วใกล้ถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวเรา จบคลิปไว้ก่อนเนาะนะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อน นะเจอกันใหม่นะคะแม่นะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะนะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ